พี่ 5.5 กิโลยังไม่หมดอ่ะ
พี่ปุ้ยคะขอถามเลยค่ะ เรื่องลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ค่ะ
ผมบอกครับ
แถวตอนที่
5.5 เนี่ย
ที่ไปไม่ได้ไป
สุขุมวิทนะคะ
คนจะเยอะที่สุด
ต่อยังไงคะแม่เกิดอะไรขึ้น
คนจะเยอะมากเลยนะคะ
ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากนะคะได้เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วบ้างว่า
คนจะเยอะที่สุดประเภท 5.5 กิโลเมตรเนี่ย สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ธุรกิจต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว
หนูเชื่อท่านผู้บริหารของเราว่าปีนี้คนมาร่วมเยอะกว่าทุกๆปีจริงๆเลยนะ
เราไม่ได้แปลกใจอะไรเลยเพราะว่า เราคุยกันครั้งล่าสุดจำวันที่ไม่ได้แล้วล่ะเราก็แจ้งกับทาง
2,000 คนได้ครับปีนี้นะครับ
MUO เขาว่า
แล้วเราก็หวังว่าเราเจอทุกท่านในปีต่อๆไปไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เรา จะ ยื่นที่ราคาเท่าไหร่ถ้าเกินกว่านี้คือ
นะผมอยากให้แบบปีนี้ 2,000 ปีหน้า
เราไม่ได้เราไม่ทำนะคะ
3,000 5,000 หมื่นคนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราดูแล้วเราอาจจะ
ถูกต้องค่ะทุกท่าน
มันอาจจะเหนื่อยหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าเราก็อยากทำอะไรที่มันสบายใจแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อย
เพิ่มจำนวนชวนเพื่อนกันมาได้เรื่อยๆเลยนะคะส่วนพิธีกรก็ขอให้เป็นเราสองคนไปเรื่อยๆด้วย
อันนี้เป็นธรรมชาติเราทำมา 6 ปีเนาะ
ขอให้เป็นคนเดิม
ตั้งแต่ 2019 6 ปีเนี่ยเราก็เรียกว่าเข้ามือเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเพราะ
นี่โอ้ยมีมงมาด้วยสวัสดีครับสู้ๆน
บอกกันตรงนี้มีม
ฉะนั้นเนี่ย อันนี้
ะ
งมาเรียบร้อย
มันเป็นเรื่องธรรมดา
มีสาย
แล้ว
มาก
สะพายไทย
นะ
ของการทำธุรกิจ
แลนด์ด้วย
ใช่
แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาแม่รู้สึกว่ามันเกินคาดหรือว่าตาม
มีสายสะพายมาด้วย
โอปอกับแอนโทเขาลืมม
คาดหรือว่ายังไงบ้าง
ก็ตามคาดนะคะก็ไม่ได้ผิดคาดหรืออะไรเลยค่ะ
งไว้ไหนหรือเปล่าเขาจะใครงั้นเอามงไปแล้ว
พี่ปุ้ยทราบมาก่อนไหมว่ามีใครยื่นบ้างอะค่ะ
เขาพก ส่วนตัวมาเลย
ไม่ได้ถามเลยค่ะ เพราะว่าโดยมารยาทแล้วเนี่ยเราจะไปถาม
เดี๋ยวเจอกันที่เส้นชัยนะครับ
บริษัทไปถามเจ้าของเนี่ยอันนี้ไม่ถูกต้อง
นี่ผู้บริหารเราไปแล้วฮะเจ็ดไว้เราไปวิ่งแล้วฮะตอนนี้
เราแค่มีหน้าที่อย่างเดียวว่าเราทำ proposal ยื่นไปที่
ผู้บริหารเราเดินไปแล้ววนกลับแล้วนะคะ
บริษัทว่าเราขอตัวเลขแค่
พิธีกรเห็นนะ
พักเร็วไปหน่อย
นี้
แม่รู้สึก
ปุ้ยคะมี
พักเร็ว
พักเร็ว
ยังไง
ไปหน่อย
ไปนิดนึงนะคะ
ข่าวว่าพี่ปุ้ยยื่นไป 100 ล้านถูกใช่ไหมคะ
ปิดท้ายขบวนนะคะด้วย
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
แฟนซีรันของเราที่แต่งตัว
ไม่ถึงแล้วค่ะ
นี
กันมาอย่างเต็มที่เลยนะ
่น่ารักมากเลย
เดี๋ยวนะ
คะ
ฮะเจอกันเส้นชัยนะทุกคน
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะ
ข่าวที่บอกว่าจาก
อุ้ยคุณ
ที่แม่ปุ้ยถือเดิมอะค่ะ
หญิงคะชุดเขามีไฟด้วยนะคะเนี่ย
เป็นเท่านี้แล้วก็เพิ่มมาอีกสี่ถูก
โอ้โห
เต็มที่จริงๆนะ
ต้องไหมคะ
สี่คือ
คะ
It's so
อะไรฮะ
สี่เพิ่มมาอีก4
wonderful
ล้านเป็น10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ปุ้ย
A wonderful world
ไม่ถึงนะคะเพราะว่าเรารู้อยู่
เราก็จะรอเขาค่ะ
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเดิมอะ
รอการวิ่งเข้ามานะคะโดยตอนนี้นะคะ
เรา ส่วนมันก็หลายล้านนะแต่มันก็ไม่ได้ถึง 10 ล้านค่ะ
หนุ่มๆสาวๆจาก Miss Universe นางสาวไทยและ Mr.
ของพี่ปุ้ยตอนที่ ยื่นนะคะเรายื่นแบบไหนยื่นแบบปีต่อปีหรือว่า5ปี3ปีต
Global จะทำการแอร์นะคะ
เก็บภาพเก็บ
แอร์นะคะ
ามกฎระเบียบ
ภาพ
ก็
ขอเก็บภาพ
ของ
MUO เขาก็ให้ยื่นได้กี่ปีก็ได้เราก็จะมี
สร้างซีนว่าเขาเข้ารอบนะคะ
tier ของเราคือ 3 ปี2 3ปี 5ปีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เส้นชัยอยู่ข้างหน้าหนูค่ะ
แต่ average แล้วคือเราอยู่ที่ตัวเลขนี้
ล่าสุดการถามว่าเส้นชัยอยู่ไหนอยู่ข้างหน้าเลยค่ะการค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดามากนะคะในการ
เดี๋ยวเราจะนับนะคะ
ทำธุรกิจอะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ย
3 2 1 ให้วิ่งตรงหนึ่งนะคะ
เมื่อถึงเวลามันก็ต้องยื่น
ทุกคนกล้องพร้อมนะคะ
ตัวเลขกัน อันนี้เป็นเรื่องปกติมากในแวดวงธุรกิจที่ต้องเป็นแบบนี้
ช่างภาพถอยนิดหนึ่งช่างภาพพร้อมไหมคะ
อันนี้แม่ปุ้ยทราบมาก่อนไหมคะว่าพี่ณวัฒน์จะได้ลิขสิทธิ์
ไม่เคยถามเลยค่ะไม่เคยถาม
ทุกคนทำหน้าเหนื่อยด้วยนะคะทุกคนทำหน้าเหนื่อยวิ่งมาแล้ว 10กิโลนะคะทำหน้าเหนื่อยนะคะ
ตอนที่พี่ปุ้ยยื่นไปอะค่ะความหวังเรามีมากน้อยแค่ไหนอะคะว่าเราจะได้
โอเคค่ะ
ก
ทำต่อ
็
3 2 1 เข้าเส้นชัยค่ะ
ถามว่าความหวังมีมากน้อยแค่ไหน ทั้งหวังและไม่หวัง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราจะไม่คาดหวัง
นี
เพราะเราไม่รู้เลย
่
ว้าว
ว่า จะมีใครยื่นหรือว่ายื่นให้มากน้อยเท่าไหร่อาจจะมากกว่าหรือน้อย
นี่ถือว่าเป็นการวิ่งระยะที่ยาวที่สุดเท่าที่ดิฉันเคยเห็นมาเลยค่ะพี่บินค่ะ
700 กว่าโลฮะ
กว่า เข้าใจว่ามีทั้งมากกว่าและน้อยกว่า
ขออีกรอบหนึ่งนะคะ
แสดงว่าแม่ปุ้ยก็มีเผื่อ
อีก
ขออีกรอบหนึ่ง
ทีกันเหนียวหน่อย
ใจว่าอาจจะไม่ได้
ค่ะใช่ค่ะเราจริง
เผื่อไว้หน่อยนะคะเผื่อไม่มีใครอ้าปากเยอะเกินไป
ๆเรื่องนี้เราพูดกันตั้งแต่
น่า
ต้นปีนะ
เพื่อความสวยงามของทุกท่านนะคะ
พอช่วง มกราเนี่ยเราประชุมละ
เอาใหม่เดี๋ยวนับให้นะฮะ
เด็กๆในออฟฟิศว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
ระหว่างทีมตากล้องของเรานะคะกำลังเซ็ต
ซึ่งทุกคนก็รับรู้เพราะฉะนั้นวันที่มีข่าวออกไปเนี่ย
กล้องรอทุกคนทำหน้าเหนื่อยค่ะทุกคนทำหน้าเหนื่อยรอนะคะ
ทุกคนก็ยังประชุมงานที่จะต้องเกิดขึ้นในต้นเดือนมีนานี้
5โล 10โลลองเรากะ
แ
มันก็มีคือ
สีหน้าดูว่าประมาณไหนดี
ของแบบนี้เราทำธุรกิจเรา
ทีมตากล้องพร้อมนะคะ
พร้อมนะ
ทำงานเนี่ยมันต้องมีการ plan อยู่แล้วว่า
เอาแล้วจ้ะ สอ
plan B plan A ออกอย่างนี้
ง หนึ่ง
plan B ออกอย่างนี้ plan C ออกแบบนี้เราต้องเตรียมพร้อมหมด
แสดงว่าก่อนหน้านี้ปุ้ยก็เตรียมงานในส่วนของตัวเอง่
นี
เรียกได้ว่าทุกคนเรียน
มาตลอดเพราะว่ายังเราก็ยัง standby ไว้
ใช่เพราะว่าต้องเตรียมค่ะคือการเตรียมมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรทุกอย่างเหมือนเดิม
ต้องเมื่อกี้ต้องคาดอย่างนี้ด้วยนะ
คัดค่ะ
หมดอ่ะเจ้าประจำมันทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฉันแซวได้เป็นบ้านของดิฉันเองนะคะพี่จีน
เราก็จะต้องเตรียมเพราะว่าอ้าวเกิด
ครับผมอ่ะ
ได้ขึ้นมาทำไม่ทันทำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยมันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราสองคนเบรกกันแป๊บนึงไหมมานิต้าฮะเดี๋ยวมาเตรียมความพร้อมกันแล้วก็ สำหรับใครที่อยู่โดยรอบนะฮะเดี๋ยวตามอัธยาศัยกันได้เลยนะครับไปเจอกันด้านในก็ได้นะฮะกับ
พอเราเตรียมทุกอย่างไว้อะเนาะแม่แล้วทีเนี้ยสุดท้ายเราแบบเราไม่ได้ทำต่ออะค่ะแบบเสียใจไหมคะ
คือถามว่าเสียใจไม่เสียใจเพราะว่าเราอะคิดอยู่แล้วในการยื่นประมูล
หนุ่มๆสาวๆของเราแล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเมื่อ นักวิ่งคนแรกเข้าเส้นชัยแล้วมาเจอกันนะฮะกับการมอบเหรียญมอบอะไรต่างๆกันด้วยนะจ๊ะ
หรือยื่น bid กัน bidding กันเนี่ยตามระบบเขา MUO เขาเปลี่ยนเป็นระบบ bidding อยู่แล้ว
ส่วนพี่คนไหนที่อยู่ในงานตอนนี้นะคะเราไม่ได้ไปวิ่งนะคะถ้าเกิดถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียแล้วนะคะ
คำว่า bidding เนี่ยคุณต้องรู้เลยว่ามันเป็นกลไก ของธุรกิจ
อย่าลืมติด
ค่ะ
แม่ปุ้ยทราบเมื่อไหร่ครับว่าตัวเองจะไม่ได้ทำ
#AssetWise #WeBuildHappiness และ
MUT ต่อหรือว่าทราบวันที่แถลงข่าวเลยครับ
คือไม่ค่ะก่อนหน้าก็มีคุยกันค่ะมีคุย
#AssetWiseBeautyRun 2025 ด้วยนะคะแท็ก AssetWise
เอาแสดง
กัน
ไปได้เลยนะ
ว่า ทางกองมีแจ้งพี่
ทีมโซเชียลของเราเนี่ยเขาค่อน
ใช่ค่ะแจ
ปุ้ยมาว่าแบบ
ข้างที่จะสอดส่อง
้ง
ลิขสิทธิ์เป็นของ
ให้คนมาดูว่า
ใช่ใช่
ใครใช่ไหมคะ
เฮ้ยเมื่อกี้ถ่าย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่ามันไม่ใช่เรื่อง
อยากรู้ว่าทำอะไรตรงไหนกันบ้างนะฮะ
คือมันจะเป็นของใครก็ได้
ติดแฮชแท็กให้หน่อยถ้าจำไม่ได้ติดแฮชแท็ก AssetWise ไปเลยหรือ Beauty Run ของเราก็ได้
ในโลกนี้แต่ว่าเราก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อุ้ย ตายฉันเพิ่งรู้อะไรไม่ค่ะไม่
ต้องเลยค่ะอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาเจอกันค่ะ
แสดงว่าพอออกมาต่อให้เป็นพี่ณวัฒน์พี่ปุ้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันเกินคาดหรือว่ามัน
ไม่เลยค่ะคุณณวัฒน์ก็เขาก็ยื่นแบบนั้นมันก็เหมาะสมแล้วที่เขาต้องได้ไปค่ะ
ได้คุยกับคุณแอนไหมคะแบบเรื่องพอยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยว่าอาจจะ
พอยตรงไหนคะ
ที่ไม่ได้ไปต่อที่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้คุยพอยคุยพอยอื่น
เออ
อ๋อแสดงว่าพอเราโอเคแหละชัดเจนแล้วว่าเราไม่ได้ทำต่อพี่ปุ้ยก็ไม่ได้ไปถามว่าแบบเพราะอะไรยังไง
ใช่ใช่ ไม่ได้ถามเลยคือมันไม่ต้องถามถ้าเราไม่ได้ทำต่อก็แปลว่ากลไกทางธุรกิจซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของทุกบริษัทถ้าเป็นบริษัทแม่ปุ้ยเองก็ต้องทำแบบนั้น
แต่หมายถึงความสัมพันธ์กับคุณแอนก็ยังปกติอยู่
ปกติค่ะจะให้ดูในไลน์แล้วก็ congratulation ไปนางก็น่ารักนะส่งสติกเกอร์จ้าแม่ขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยคือก็ยังมีการคุยกันอะไรมันไม่ได้หมายความว่าพอเรา bid ไม่ได้หรือว่าลิขสิทธิ์เราไม่ได้แล้วจะต้อง ฟาดงวงไม่ใช่คนละเรื่องเลยค่ะ
ไม่คุยกัน
หลายคนมองว่าแม่ปุ้ยสูญเสียแบบเวทีที่แบบว่าเป็นหลักของเราไป
ก็จริงๆแล้วถามว่า MUT ก็เป็นเวทีแรกที่เราทำเพราะว่าไม่เคยทำนางงามมาก่อนตั้งแต่ปี 2018 เนาะก็มี
ค่ะ
MUT เป็นเวทีหลักแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีเวทีอื่นๆที่อยู่ในมือที่ต้องทำกันต่อไปซึ่งตอนนี้ก็ยัง บอกไม่ได้นะคะแต่ว่าก็มีเรื่องต้องทำอ่ะค่ะ
หมายถึงว่าจะมีเวทีใหม่เหรอคะแม่
มีก็มีนิดนึงนิดนึงคือจริงๆมันทำมานานแล้วแหละเต
<laughs> ใหญ่ไหมคะใหญ่ไหมคะแม่
รียมการมานานแล้วเดี๋ยวก็ลองดู
พี่ปุ้ยขอย้อนอีกนิดนึงคือ6
ค่ะ
ปีเนาะที่ทำมาความผูกพันมันต้องมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะมีค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะแม่แบบมันใจหายมันยังไงบ้างไหม
ก็ คือคำว่าใจหาย บอกไม่ใจหายไม่ใช่แล้วล่ะตลกใจหายนะคะเพราะว่าเหมือนกับเราปั้นมา6ปีแล้วนะคะทุกคนก็จะรู้ว่าก่อนหน้านี้มันก็โอเคไม่ใช่ไม่โอเคแต่ว่าพอ TPN เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนเส้นเรื่องใหม่ รูปแบบใหม่ๆนะคะให้มันเข้ากับยุคสมัยอ่ะคือยุคสมัยก่อนก็ดีดีงามมีคุณค่าพออีก10 ปีมันก็ต้องเปลี่ยนอีก10 ปีมันก็ต้องเปลี่ยนอย่างเงี้ยเราก็มาในช่วงที่มันเป็นยุคเปลี่ยนพอดีค่ะ
อย่างพี่ปุ้ยอะเข้าใจแหละว่าแฟนนางงามบางคนยังปรับความรู้สึกไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะบางคนเขาก็เป็นแฟน TPN ความรู้สึกมันก็ยังมีแบบ
หมายถึงขนาดอ๋อ
พอต้องเปลี่ยนมืออะค่ะ
จริงๆจริงๆเนี่ยถ้าเห็นพี่ปุ้ยพอเขาประกาศอะเราถึงค่อย congratulation เนาะก็ congratulation ทันที แล้วก็บอกแฟนๆทุกคนว่าให้เชียร์สายสะพายไทยแลนด์เป็นหลัก
อ่า
อย่าไปอิน
ยึดติด
อย่าไปยึดติดอะไรมากมาย ให้ดูว่าเราต้องเชียร์คนไทยไม่ว่าจะเวทีไหนต้องเชียร์คนไทยให้ถึงที่สุด
อืม
เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ย เวลาพี่ปุ้ยไปเมืองนอก โอ้โหทุกประเทศอะเขาจะเข้ามามารุมมาตุ้มนะคะ ถ้าใครได้เข้าไปอ่านในเพจต่างประเทศหรืออะไรเขาก็ชื่นชมเรา เพราะว่า สายสะพายไทยแลนด์มันแข็งจริง ๆ มันแข็งในทุกมิติเลยนะคะ ไม่ใช่เวทีที่พี่ปุ้ยทำอย่างเดียว เวทีอื่น ๆ ทุกเวทีมันพอเป็นไทยแลนด์ปั๊บคนอึะอะ
ก็คือเราก็ยังอยากให้แฟนนางงามตามไปเชียร์นะอย่าแบบ
ใช่ต้องตามไปเชียร์นะคะ ไม่ว่าจะเวทีไหน ๆ เนี่ย ถ้าเป็นไทยแลนด์เราต้องเชียร์
อืม
แม่จ๋าถ้าฝั่งผู้ถือลิขสิทธิ์ฝั่งนู้นนะเนาะคน
ไม่
ค่ะ
ใหม่เนาะเขาจะมาใช้ลูกสาวเราแบบใน
ทำงาน
อ๋อ
ใดๆในอีเวนต์ใด ๆ เป็นยังไงบ้างได้ไหม
คืออันนี้ไม่ต้องถามเลยค่ะ เพราะยังไงทุกคนคือ Miss Universe Thailand ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนเหมือนแม่ปุ้ยเข้ามา ก็ใช้หมดอะยุคก่อนๆเห็นไหมมากันหมดเลย ก็ไม่ได้มีประเด็น
คือแม่ก็พร้อมที่จะให้น้องๆไปร่วมงานกับยุคใหม่
ใช่ ใช่เพราะว่าที่พร้อมเพราะว่าเขา เป็น Miss Universe Thailand ยังไงมันก็อยู่ในองค์กรนี้นะคะ คุณแอนก็ยังมาให้เด็กๆไปจ้างไปถ่ายนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเนี่ยยังไม่ได้on air ก็ตั้งเยอะค่ะ
อืมแต่
เห็นพี่ปุ้ยเรื่องแจ้งเรื่องเพจ Miss Universe Thailand ของ TPN นะคะว่าจะกำลังแจ้งเปลี่ยนชื่อเพจอยู่
ใช่ค่ะ อันนั้นโดยมารยาท
ค่ะ
โดยมารยาทเลยนะคะ พอมีผู้เปลี่ยนลิขสิทธิ์เจ้าของใหม่เขาก็ต้องคุมเพจ Miss Universe Thailand มันจะมี Miss Universe Thailand เยอะแยะไปหมดเนี่ยคิดว่าไม่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อ engagement เราก็ดีอะไรก็ดีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ ก็จะเป็นTPN Global Thailand
จะใช้เวลาประมาณนานแค่ไหนครับคุณแม่
ก็ไม่รู้เลยเพราะว่ามันต้องยื่นเรื่องเพราะเรามี Verify ที่ไม่ได้ซื้อมันได้มาเองใช่ไหมสมัยก่อนมันก็ได้ยากอยู่นะ
เออ
ก็ต้องเขาแจ้งมาเองทาง Facebook ว่าต้องยื่นเปลี่ยน approve อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ถามว่ากี่วัน
แต่ว่าคนที่เขาแบบ อินมากๆเขาก็เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเมื่อไหร่จะเปลี่ยนอะไรเงี้ยแม่อาจจะบอกเขา
อ๋ออันนั้นเรื่องของเขาไม่ใช่ปัญหาของพี่ปุ้ยค่ะ
เออ
ค่ะแม่ปุ้ย
ไปบอก Facebook นะฮะ
คนที่มาจี้แล้วก็
ก็ปล่อยเขาไป
ก็ปล่อยไป
ปล่อยเขาไป
ค่ะเพราะไม่ใช่ปัญหาของแม่ปุ้ยนะคะ
เออ
แต่ว่าทางแม่เองก็ได้ยื่นเรื่องทาง Facebook ไปเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แม่ขออนุญาตค่ะ
เขาก็ให้อีเมล Facebook มาเราก็ประสานงานไปเขาก็บอกว่าถ้ามี Verify มันก็จะช้านิดนึงอะไรเงี้ยเพราะมันต้องยืนยันหลายกระบวนการ
พี่ปุ้ยคะในแง่ของ ในแง่ของไอ้เนี่ยเนาะว่าแบบว่า feedback ตามที่ตามมาอะไรเงี้ยผลกระทบที่ตามมาพอเรามันหลุดมือเราไปอะค่ะ Miss Universe Thailand หลุดมือเราไปมันส่งผลกระทบอะไรกับพี่ปุ้ยบ้างคะในแง่ของ
ก็ในแง่
หลายๆด้านหลายๆมิติ
ในหลายมิติถามว่าส่งผลกระทบไหมก็ผลกระทบในแง่ที่เราไม่ได้ทำ Miss Universe Thailand นะคะแต่ว่าเราก็ยังมีเรื่องอื่นๆอยู่ในมือที่จะต้องทำมากมายนะคะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคน ไปให้กำลังใจเนาะก็งงว่า พี่ทำไมพี่ชิลมันไม่ได้ว่าชิลนะคะแต่ว่าคือเรารู้อยู่แล้วเราอายุปูนนี้แล้วว่ามันผ่านการทำธุรกิจอะไรมามากมายมันรู้ว่า กลไกหรือกระบวนการมันจะเป็นยังไงเราก็มีหน้าที่ congratulation แสดงความยินดีกับคนใหม่ผู้ถือลิขสิทธิ์ใหม่อีก 5 ปี
แม่ปุ้ยขอย้อนกลับไปที่เรื่องเพจนิดนึงค่ะเมื่อกี้เนาะเรื่องเพจ
ค่ะ
ปกเพจก็มีประเด็นอีกแล้วค่ะว่าทำไมถึงไม่มีฟ้าใส
อ๋อจริงๆอันนี้
ในปก
พี่ปุ้ยก็ไม่ได้เป็นคนเข้าไปยุ่งนะคะก็คงเป็นแอดมินเพราะว่าคงมองที่เรื่องของการเซ็นสัญญานะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้แจ้งขอเขาเอามาใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เหมาะอะค่ะไม่ควรค่ะ
คือ ด้วยความที่ รายละเอียดอะค่ะว่าแบบ Miss Universe Thailand ยุค TPN ตั้งแต่ 2019 ถึง 2024
ใช่ ใช่
มีปีของฟ้าใสแต่ไม่มีรูปฟ้าใสมัน
ใช่
ก็ใช่อย่างที่บอกค่ะอย่างที่บอกว่าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปขอเขาอะแล้วเกิดเราไปใช้เขามันไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขา
ก็เลยยิ่งคน
ไม่ใช่มาถามพี่ปุ้ยว่าทำไมไม่มีรูปน้องเขาต้องถามน้องเขาว่ายังไง
อ๋อน้องให้คำตอบมาแล้วค่ะน้องบอกว่ายินดีมากๆเลยเขาก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมีลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ ก็อย่างที่บอกค่ะไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าก่อนหน้าที่จะไม่มีรูปน้องมันไม่ได้มีการคุยกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือเรา
เพราะน้องไม่ได้เซ็นสัญญากับเรา
พี่ปุ้ยชี้แจงในมุมนี้อะเนาะว่าแบบว่าเรามองมุมนี้ว่าเราไม่อยากไปละเมิดเพราะเขาไม่ได้เซ็นสัญญา
ใช่ในมุมนี้ ใช่ ก็มีถามแอดมินก็เหมือนกันว่าเอาแล้วยังไงเขาก็บอกว่า ไม่ได้เซ็นสัญญากันเนี่ย เหมือนเราไม่ได้เซ็นสัญญากับคุณแล้วอยู่เดี๋ยวรูปคุณมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้
จะมีการฟ้องร้องกันได้เนาะ
มันก็คงไม่ถึงขั้นฟ้องร้องหรอกแต่โดยมารยาทก็ไม่ต้องดีกว่าใช่
ไม่ควร
กับคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องนี้พี่ปุ้ยอยากจะทำความเข้าใจกับเขายังไงไหมคะเพราะบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไม TPN ไม่ให้เกียรติฟ้าใส
ก็เนี่ยแหละค่ะสิ่งที่บอกนะคะยังไงน้องเขาก็มีตำแหน่งเป็น Miss Universe Thailand 2019 ไม่มีใครพรากตำแหน่งนี้ไปจากเขาได้เลยแล้วเขาก็เป็นควีนที่ทำหน้าที่ได้ สมฐานะสมมงกุฎของเขาเวลาที่เขาไปปรากฏตัวอยู่ใน เวที Miss Universe ทุกคนเห็นอยู่แล้วส่วนการจะลงรูปหรือไม่ลงรูปก็ตามที่ชี้แจงไปค่ะ ไม่ได้มีประเด็นอะไรซับซ้อนค่ะ
อีกเรื่องนึงต้องขออนุญาตค่ะไม่ได้ถามเพื่อให้เกิดความขัดแย้งใดๆแต่ว่าพอประเด็นขึ้นมาแบบพี่วันให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า
ค่ะ ค่ะ
น้องๆที่เคยประกวดนางสาวไทยหรือคอสโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถประกวด Miss Universe Thailand หรือ Miss Grand Thailand ในยุค
กลับมาลดทูได้
ค่ะค่ะค่ะ
ของพี่ณวัฒน์ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่ปุ้ยมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละเจ้าของนะคะเขามีสะดวกยังไงก็ต้องเคารพสิทธิ์เขามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรอะค่ะ
ตอนนี้นะคะสายสืบของเราแจ้งมาแล้วนะคะว่านักวิ่งคนแรกที่ในระยะ
เขาไม่สะดวกที่จะให้ใครร่วมงานหรือสะดวกที่จะให้ใครร่วมงานเนี่ยเป็นเรื่องปกติ
10 กิโลเมตรวิ่งรอบสุดท้ายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นหนุ่มๆ Mister Global คะ ออกมาจากตรงนั้นค่ะเดี๋ยวเขาอาจจะวิ่งมาชนคุณนะคะ
พี่ปุ้ยมองว่ามันเป็นการตัดโอกาสกับ คนที่จะได้ประกวดไหมคะ
น้องๆ
ออกมาจากตรงนั้นนะคะ
ก็ไม่นะคะเพราะเวทีมันก็วนเวียนกันไปวนเวียนกันมาจริงๆเรื่องการห้ามเนี่ยมันก็มีมาก่อนหน้าตั้งนานแล้วแต่มันก็อย่างที่เห็นนะคะ
แก๊งวิ่งปลอมกรุณาออกมาข้างๆค่ะ อีกน่าจะกี่นาทีอะเขาวิ่งรอบนึงเขาวิ่งกันกี่นาทีคะ
ก็ <laughs> ก็วนเวียนไปมาค่ะ
แต่จริงๆพี่ณวัฒน์ก็ให้เหตุผลว่าแบบเพื่อลดแรงเสียดทานการอะไรแบบนี้เขาก็มีเหตุผลของเขา
ใช่คือจริงๆเนี่ย เขาก็มีเหตุผลของเขาซึ่ง
หมายถึงว่าตอนนี้มีกี่นาทีเขาเพิ่งวิ่งไปกี่นาทีเองอ่ะ
ทุกคนก็ต้องเคารพเหตุผลซึ่งกันและกันไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกหรือเป็นเรื่องขัดแย้งหรือเป็นเรื่อง
30 นาที 10 กิโล ไวมาก แล้วนะคะ
ไม่พอใจไม่เกี่ยวเลยค่ะ
เอาเรื่องของแม่บ้างเวทีที่กำลังจะทำอยู่ตอนนี้มีในมือกี่เวทีคะแม่
ก็ประมาณ7
โอ้
อุ๊ย
เจ็ดนี่เก่าหรือใหม่คะ
มีอะไรบ้างอะคะขอชื่อด้วยได้ไหมคะจะ
เดี๋ยว
เจ็ดนี่เก่าหรือใหม่คะแม่
ได้ลงให้ถูกต้อง
อะไรนะคะมีทั้งเก่าและใหม่คือ
เจ็ดนี่เก่าแล้ว ใหม่นี่ยังไม่ได้เปิดตัว
ใหม่เนี่ยไม่ได้เปิดตัวค่ะก็ซื้อไว้ใน ซื้อเป็นของเราอ่ะก็สักพักแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มีนางสาวไทยมีอะไรบ้างคะแม่
ค่ะ ก็ อันเดิมๆที่มีอยู่นะคะก็มีนางสาวไทยมีเวทีเล็กๆก็ UIU Next U นะคะแล้วก็มี Mr. Global แล้วก็มีอีกหนึ่งที่จะมาใหม่
คอสโมมีไหมคะ
Cosmo ถืออยู่แล้วค่ะ
มิสเวิลด์ไทยแลนด์
เอาอีกแล้วพลาย
เออ
ไม่มีไม่มีใช่ไหมคะ
กระซิบ ไม่บอก
เออ
แล้วเวทีใหม่ล่ะคะมีเวทีอะไรบ้างที่ยังไม่ได้เปิดตัว
ก็ มีค่ะมีที่ยังไม่ได้เปิดตัวแต่ว่านี้จะขออนุญาตว่าเดี๋ยวเปิดตัวไหนจะเชิญนักข่าวทุกท่านเนี่ยมาร่วมนะคะก็คิดว่าการทำนางงามในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นสีสันที่ดีนะคะเวลาเราไปเมืองนอกแล้วชาวต่างชาติเขาชื่นชมว่าโอ้โหไทยแลนด์เสื้อผ้าหน้าผมไทยแลนด์นี่ต้องสะพรึงนางงามก็เก่งฉลาดแล้วก็ international มากขึ้นทุกวันเป็น globalization มากขึ้นทุกวันอันนี้ภูมิใจ
หรือว่าแม่มีจะทำเวทีเองไหมคะคือตั้งขึ้นมาเลยใหม่เลย
ใหม่เลยคงไม่ตั้งอะค่ะไปตั้งทำไมเราก็เลือกเอาที่มันมี legend มาบ้างแล้ว
เออแต่ว่า
ตั้งใหม่ก็เหนื่อยไม่ตั้งหรอกค่ะ
แต่หลังจากนี้แนวทางการทำงานแม่ก็ยังยืนยันว่าจะไปในแนวทางนางงาม
นั่งมาเหมือนเดิม
แล้วก็
ค่ะคือธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวมันมีอยู่แล้วเนาะเราก็ทำอสังหาทำอะไรไปแต่อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มันก้าวเข้ามาแล้วแล้วมันก็เสพติดมีความรักแล้วก็อยากจะทำอะไรบางอย่างให้มัน
ครับ
เรียกว่ามีคุณค่าด้วยในสิ่งที่เราทำเราก็ภูมิใจแล้วก็ย้ำบอกแฟนๆนะคะว่า ทุกเวทีเนี่ยทรงคุณค่า
ติ้ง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 
เพราะทุกเวทีมันมีบริบทของตัวเองอ่ะมันไม่เหมือนกันสักอันแหละเพราะฉะนั้นให้เชียร์ให้เต็มที่ถ้าเป็นไทยแลนด์
ฝั่งนี้ประกาศให้ พิธีกรชายของหนู อยากไปยืนเคียงข้างนาหนูได้ไหมคะ หนูจะอัปเดตเป็นพิธีกรชายที่หล่อขึ้นเพราะว่าคุณคิมพิธิสันคุณเบิร์นได้ทำการ
พูดถึงเรื่องเชียร์ค่ะล่าสุด ปีนี้วีนาซิงกลับมา Road to อีกแล้ว
อืม
ใช
ค่ะบนเวที Miss
บล็อกในเวทีแล้วนะ
่
Universe
อีกแล้ว
คะ
2025
ก็เอาใจช่วยน้องนะคะเพราะว่าก่อนหน้าที่น้องกลับมาใหม่ๆก็มีมาคุยกันมาสวัสดี
ตอนนี้อีก5 นาทีแล้วนะคะดัมมี่ของเราจะเข้าเส้นชัยแล้วนะคะ
นางก็สู้เต็มที่สู้แบบว่าหมดเกียร์แล้วอะเต็มที่จริงๆแล้วปีนี้
หนูรบกวนหลังจากเสร็จ
วีนามาในลุคที่สบายๆแบบ
นะคะถ่ายเสร็จ รบกวน
เหมือน relax มาก
ขยับเข้ามา
relax มากขึ้นไม่อะไรมากขึ้นนี่คือเป็นเวอร์ชั่นที่คิดว่าดีที่สุด
เสียดายไหมคะแม่ปุ้ยถ้าสมมติว่าวีนาประสบความสำเร็จได้มงสาม
ที่
และเป็นข่าวดีนะคะสำหรับ
ไม่จะ ไปเสียดายได้ไงคะเพราะ
ไม่ได้ม
อันนี้
คนที่
งในยุค
ตอบเผื่อดรา
รอ
เราในยุคเรา
ม่าก่อนค่ะแม่เผื่อ
อย่างใจจดใจจ่อที่จะให้บูธอาหารของเราเปิดนะคะหลังนักวิ่ง
วีนามงสามแล้วมีดราม่าเขียนมาว่านี่เสียดายแทนแม่ปุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเสียดายค่ะเพราะว่าวีนาจะได้หรือไม่ได้อะ
คนแรกเข้าเส้นชัย เราจะไปทานอาหารกันได้เลยนะคะเพราะอาหารเราเริ่ม
มันไม่ทำให้เราได้
อ่
การเปิดร้านทันทีค่ะ
ประเทศชาติได้นะคะ แล้วก็คนไทยที่รอมง3 happy แล้วน้องก็ทำเต็มที่เชียร์เข้าไปค่ะเชียร์กันอย่าได้หยุด
ตอนนี้ที่กำลังจะ
ปีนี้
ค่ะ
เข้าเส้นชัยมานะคะเป็น
สวยไหมคะวีนา
สวยค่ะสวยก็บอกว่าเขามา
นักวิ่ง 5 กิโลนะคะ จะยังไม่ใช่นักวิ่ง 10 กิโลนะคะกำลัง
กลมกล่อมมานะคะ
เพราะน้อง
แม่แล้วแม่
จะเข้าเส้นชัยมาเป็น
ก็บอกว่าปี
เพราะ
นักวิ่ง
นี้เป็น
ว่า
5 กิโล
ตอนที่ เขาตัดสินใจจะมาหรือไม่มาดีเขาก็มีเหมือนปรึกษากับทีมของเราแล้วก็บอกว่าถ้าอยากมาก็มาเลย เพราะว่า ไม่มามันก็คาใจอ่ะมาอย่างเงี้ยดีแล้ว แล้วเข้ามาในเวอร์ชั่นที่สุดยอด
แม่แล้วแม่เสียดายไหมที่ในยุคเราอ่ะไม่ได้มงสามกลับมา
ไม่เสียดายค่ะ เพราะว่ามงสามเนี่ยมันไม่ใช่ สิ่งที่สุดอะอย่างแอนโทเนียคุณคิดไหมล่ะว่าเขาจะไม่ได้
ตอนนี้มีคนพบเจอเงินสดนะคะ
จับมือแล้วอะ
ถ้าเกิดใครจับในกระเป๋าแล้วมี
หรือโอปออะ คนทั้งโลกก็ชื่นชมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เงินสดร่วงสามารถมารับได้ที่พิธีกรนะคะ
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ เพราะว่า
ด้วยจาก
เราต้องให้เกียรติกรรมการบางทีเราวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ากรรมการเขาอาจ
ถ้าไม่งั้นพิธีกรจะเอาไป
เออ
จะเห็นอะไรมุมไหนนะคะ
แม่นึกว่าจะดิฟซะแล้ว
พี่ปุ้ยขออีกนิดนึงจะได้จบข่าวลือใดๆ
แล้วตอนแรก กะจะไม่เชื่อบังเอิญในมือถือแบงค์พันสาม
มีข่าวว่าแม่สนใจเวทีมิส
รู้
ใบไง
รู้ราคาด้วย
ไทยแลนด์เวิลด์จริงไหมคะ
โอ้ย
อ๋อ
เออ
ยิ้ม
เอ้าทำไมยิ้มแบบนี้ล่ะพี่
โอ้ของเจ
ไม่ได้
ปุ้ย
นี่เอง
สนใจไม่ได้ว่าไม่สนใจหรือไม่สนใจยังไม่ได้มีการพูดคุยกันค่ะ
จริงๆ ให้เจ๊เจ็ดพิธีกรจะติดได้นะคะ
เออ
แต่รอ
พี่คะคนหนึ่งที่กำลัง
แต่ว่ามีโอกาสก็
โอกาสที่เหมาะสม
จะเข้ามาแล้วนะคะเป็นนักวิ่ง 5 กิโลที่จะเข้ามานะ
รอโอกาสที่เหมาะสม
ซื้อลิขสิทธิ์มากี่บาทคะแม่
คะ ตอนนี้ <laughs>
ยังไม่ ฉันยังไม่ได้ไปทานข้าวกับลุงไบอันเลย
เร็วมากเลยนะเขาออกข้างวินมอเตอร์ไซค์หลังสวนรถไฟหรือเปล่า
ก็คือให้รอลุ้น
ถูกเขาแอบแบบ
เอ๊ะ
ต่อไปใช่ไหมพี่ปุ้ย
มีการนัดกันแล้วหรือเปล่าคะ
ต้องให้ตอบแล้วต้องให้ทาย
นานไหมคะจะ
นะคะไม่ต้องห่วง
ฮะ
รอนานไหมคะเวทีใหม่รอนานไหม
ค่ะทุกจุดเรามีธงบริการนะคะ
คือ จะว่านานไหม ก็คงไม่นานนะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามีอะไร
ค่ะ
นี่คือ
ถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็มี2 เวทีเนาะแต่ถ้า
10 โลที่เขาออกไปประมาณ 33 นาทีนะตอนนี้ 5.5 เนี่ยวิ่งไปแค่ 18 นาทีเอง
1 ถึง2 แน่นอนแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างแต่
พี่หญิงคะมองตรงไปข้างหน้า
แล้วลุงไบอันมาไทยเมื่อไหร่คะแม่
ตอนนี้ยังพูดไม่ได้ ฮะ
ลุงไบอันจะมา
กิ๊กกันแล้วพี่
อ๋
ไทยเมื่อไหร่
กันอยู่
ไบอันไหนเนี่ยคุณพูดถึงไบอันไหนเนี่ย
อ
มิสไทยแลนด์เวิลด์
มองไปทะลุ
แกอยู่เมืองไทย
อันอยู่ไทยอยู่แล้ว
อ๋อ
นั้นคิวที่รันอยู่นะคะ
<laughs> เขาอยู่ไทยค่ะอยู่
มาแล้วมาแล้ว
มาลุ้นกันนะคะ
ดี
ไม่พลาด
ว่าใคร
ไม่พลาด
เลยเนาะ
ที่เป็นคนเข้ามาเป็นคน
ค่ะ
เออ
แรกนะคะ
หนึ่งในสองเวทีนั้นเป็นเวทีผู้หญิงทั้งสองเลยไหมฮะหรือว่าเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งหรือยังไง
ชายมีแล้วชายนี่เป็นของเราเองนะคะ ที่เหลือก็เป็นเวทีผู้หญิงค่ะ
ได้มากี่ปีฮะรอบนี้
โอ้ยยังไม่ได้คุยเลยค่ะ
อ๋อ
Universe is you ยังไงบ้างคะแม่
ก็
นะคะพี่
ไปตามปกติค่ะ
คนแรกเข้าเส้นชัยปุ๊บ
ไม่ได้มีอะไร
ต้องเปลี่ยนชื่ออะไรไหมคะแม่
อ๋องั้นเราก็ต้องไปรอแล้วสิคราวนี้
ไม่ต้องนะคะ เพราะ Universe ไม่ได้เป็นคำเฉพาะ
พิธีกรไม่ทำงานแล้วนะคะ ใครก็ได้นะคะไปเข้าแถวรอหน้าร้านข้าวมันไก่
เดี๋ยวรอ
ใช่
ให้พี่ด้วยนะคะ
โอเค
นะฮะเก่งมากฮะข้าวมันไก่ที่แวะเข้ามา
โอเคค่ะ insert แล้วถ่ายรูปนะแม่
ตายโทษค่ะลูกค่ะ
ด้วย